ไม่ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องนี้หรือไม่ครับ มีคำถามไหมฮะ
ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีการมาบอกว่าจะไม่มีการยุบกอรมนตรงนี้ทางพรรคอ่ะมีมุมมองว่าเราจะมีการดำเนินการตรงนี้อย่างไรต่อไปอะค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ทางพรรคนะครับ เอ่อแต่ว่าทางคุณรอมฎอนปันจอซึ่งโอเคเป็นสสก้าวไกลแล้วก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคง ก็เสนอในการตั้งคณะทำงานที่จะศึกษาเรื่องนี้ นะครับมีกรอบระยะเวลาประมาณเก้าสิบวัน เราเองก็ถ้าศึกษาได้แล้วเนี่ย ก็จะส่งมาที่กรรมาธิการเหตุผลต่างๆปลายทางของมันก็คือการส่งรายงานพร้อมเหตุผลของการศึกษาไปให้นายก เพราะนายกก็อาจจะฟังแค่คนที่อยู่ในกอรมน และอาจจะฟังได้แค่ว่าโอเคทุกอย่างดีหมดคนมีกอรมนแต่ลองมาฟังอีกด้านหนึ่งของการศึกษาที่อาจจะครอบคลุมทั้งข้อดีและข้อเสีย ว่าสุดท้ายเนี่ย ท่านต้องชั่งน้ำหนักว่าจะยุบหรือไม่ยุบ ประการที่สอง เอ่อ ในส่วนที่เราทำได้เนี่ยที่มันเป็นร่างกฎหมายแล้วก็เสนอไปแล้วแต่พอมันเป็นร่างการเงิน นะครับมันไม่รู้จะทำยังไงฮะมันมันมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาไม่ยอมเซ็น คำรับรองนะครับ คือคือถ้าเรายกเลิกกอรมนเนี่ย เราไม่ได้ใช้ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะเราประหยัดงบประมาณเพิ่มขึ้น แต่ว่า ปัญหาก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับงบประมาณเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยสุดท้ายมันเป็นร่างการเงินหมด แม้เราจะมีเจตนาในการช่วยประหยัดงบประมาณแผ่นดิน แต่สุดท้ายมันต้องอาศัยคำรับรองทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาไม่เซ็นเนี่ย นะครับสภามันก็พิจารณาต่อไม่ได้ ดังนั้นโอเคใช่ครับถ้าคุณเศรษฐาไม่เซ็นเราก็ไม่สามารถที่จะยื่นเข้าสู่สภาได้ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คืออธิบายต่อสังคมให้เข้าใจนะครับแล้วเราหวังว่ามันจะเป็นเสียงที่ดังขึ้นนะครับไปถึงรัฐบาลให้เข้าใจถึงเหตุผลของการยุบกอรมน นะครับอันนี้คือกลไกที่เราสามารถพยายามทำและถึงที่สุดนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ตอบสนองต่อรายงาน ผมเองก็คงต้องเสนอนะครับในกรรมาธิการว่า เป็นมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะเชิญตัวแทนของรัฐบาล ตัวแทนของกอรมนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมาพูดคุยเรื่องนี้ ว่าทำไมคุณถึงไม่ ปฏิบัติตามรายงาน ซึ่งผมยังไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายผลของรายงานจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าฟังจากเหตุผลทั้งหมดเนี่ยในความเป็นไปได้ที่จะมีการเก็บกอรมนไว้เนี่ย ผมว่ามันก็น้อยมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำรายงานจนสำเร็จแล้วรัฐบาลไม่ปฏิบัติตามเนี่ยรัฐบาลก็ต้องมาชี้แจงต่อกรรมาธิการว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือกลไกปกติของเราที่เราสามารถทำได้ นะครับก็สุดท้ายดีไม่ดีทำได้ไม่ได้ของรัฐบาลเนี่ย ก็จะเป็น ภาระความรับผิดชอบทางการเมืองของรัฐบาลต่อไปนะครับ
อย่างกรณีถ้าสมมติว่ามีการ คิดว่ามันจะอ่าถ้าสมมติมีการยุบไปแล้ว
ครับ
แล้วมันจะมีเขามองว่าอาจจะมีการเกิดความรุนแรงมากกว่าเดิมอะตรงนี้ เรามองยังไงอะคะถ้าเกิดว่ามีการยุบ
นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากจะพัฒนาสมช.นะครับให้เป็นองค์กรที่มันมีศักยภาพ ดูแลในเรื่องของความมั่นคงทุกมิติมากขึ้น สมช.เป็นองค์กรเป็นองค์กรที่น่าสนใจนะครับจากการที่ผมทำงานมา เอ่อแล้วก็ปัญหาคือเขาเนี่ยไม่ค่อยมีทรัพยากร ที่เพียงพอในการ ทำในหลายๆรูปแบบนะครับแล้วมันก็มีการซ้อนทับกับกอรมนในหลายๆเรื่อง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราส่งเสริมสมช.นะครับให้เป็นองค์กรที่จะเข้ามามีบทบาทในการจัดการกับความมั่นคงที่หลากหลายเนี่ย ผมคิดว่าไม่ไม่มีปัญหาครับ ปัญหาความมั่นคงท่านไม่ต้องกังวลเลย วันนี้สิ่งที่ท่านท่านต้องกังวล คือ คนที่มีอำนาจเนี่ย คิดแค่ว่าความมั่นคงมันมีแค่เฉพาะความมั่นคงทางทหารเท่านั้น การที่ผู้มีอำนาจคิดแค่นี้ มันก็เหมือนกับเราเอาคนตาบอดฮะ ที่ไม่เข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องที่ตัวเองอยู่ แล้วก็ให้ตัดสินใจทั้งที่ในความเป็นจริงปัญหา ของความมั่นคงอย่างที่เรารู้ฮะเราผ่านโควิดมาเราเรียกว่าอะไรฮะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันถึงต้องมีองค์กรที่มันทำรูปแบบที่มันหลากหลายกว่านี้ซึ่งกอรมนเนี่ย ทำงานไม่เป็นฮะ ในเรื่องเหล่านี้นะครับ เชิญเชิญต่อเลยฮะ มีมีคำถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่มาติดตามในเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากครับสวัสดีครับ